น oh! <laughs> <laughs> แล้วนี่เจ้าของวันเกิดหายไปไหนเนี่ยรอแป๊บหนึ่งแกเดี๋ยวก็มาละนี่แกชิมคัพเค้กที่อร่อยมากเลยนะเอ้าเป็นไงเจ้าของวันเกิดมาแล้วทุกคนมาเลยตะครีก็อีโหสุขสันต์วันเกิดน,นะคะที่รักมาไหนะสุขสันต์วันเกิดน,นะเพื่อนหน่อยมีความสุขมากๆเลยนะบอสขอบใจมาก เออไฟยืมตัวตาแป๊บนหนึ่งดิไปเื่องูะปริษาทเลยอ๋อได้ดิเพื่อนตื่นเชียรนี่คุณมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอไม่มีอะไรอ่ะแต่รอก่อนนะสามสิบวิแล้ว ทำไมต้องรอด้วยอ่ะนี่เป็นไงไโคตรหมอมือเลยวะเดี๋ยวก่อนนะคือว่าฉันงงไปหมดแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอไม่มีอะไรก็แคต้องรองโอเคพร้อมแล้วไปกันอ้ามากันแล้วเหรอ เมื่อกี้เนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่าคะมาทุกคนเรามาฉลองกันต่อน,นีกว่าส่วนแก้วนี้ของที่รักครับส่วนแก้วนี้พื่อบอลเดนเดินเดนจนจน,จน,นานแค่ไหนแล้วที่สองคนแอบ,บมีอะไรกันมันนานแค่ไหนแล้วเฮ้ยบอลน,นี่มึงกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่เห็นเข้าใจเลยผมไม่เข้าใจใช่ใชปะ่ะมือมึงเพื่อสีจากอะไรไมึงบอก คือขนุนก็ข้า,ม,ขามีสิ่งก่อสร้างอ่ะเมืม่อแรกไปจับโดนอะไรสักอย่างก่อนมาที่นี่อ่ะสิ่งก่อสร้างเค <Okay. S 1> เดินไปกับสิ่งก่อสร้างก่อสร้างที่ไหนละ่ะวิวยินภายในกันหรือ,อยังโค้นี่มันอะไรกันอะ่ะฉันว่านายเนี่ยควรจะอธิบายเรื่องนี้ให้เราฟังกันหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นพี่ถามหน่อผมันเกิดอะไรกับความรักของเราเหรอพี่บอสพี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไงเฮ้ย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 บอสมีอะไรเนีน่ยบอส เกิดนะคะที่รักสวัสดีนี่ไขมุกหนูใส่อะไรในแก้วพี่อ,อ่ะพี่บอสพี่พูดอะไรอะ่ะนี่หนูคิดว่าพี่จำไม่ได้เหรอว่าหนูนอกใจพี่อยู่หนูเนี่ยนะพี่พูดอะไรเนี่ยก็พี่ทาสีวิธีสะโพกหนูอะ่ะแล้วมือไอ้ไฟมันก็เพื่อนองไงคิดว่าพี่งหรอะไรมุกเดี๋ยวนะคะชุดไหนอ่ะชุดไหนไหน,นี่ไงไอ้ชุดเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวนะทำไมไม่มีวะแค้น,นแล้วทำไมหนูมาเซอร์ไพรส์วันเกิเดพี่ตงนี้โธ่พี่บอสก็วันนี้เนี่ยมันวันเกิดพี่ไงคะเฮ้ยจริงด้วยวะพี่บอสพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า อ๋อพี่อาจจะคงแค่ฝันไปอ่ะแต่ขอบคุณสำหรับเค้กนะงั้นเดี๋ยวพี่เข้าน้น,าาน,นกน่อนตักแฟนคุณกำลังเล่นชู้กับเมียผมอยู่อะไรนะก็ผมจับได้เมื่อวานตอนที่ปาร์ตี้วันเกิดผมอะ่ะ ฉันว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้สิและที่ผมหลับไปไม่รู้เรื่องก็เพราะว่าเขาต้องการให้ผมคิดว่าผมในคิดไปเองไงล่ะบอสนี่นายต้องใจเย็นๆก่อนนะเราก็ตั้งใจฟังฉันทีเมื่อวานอะ่ะไม่มีงานวันเกิดอ,อะไรทั้งนั้นเพราะวันเกิดของนายอะ่ะคือวันนี้นี่ไงฉันกับใครเนีย่ยยมของผ่านวันเกิดไว้ให้นายแล้วว่านายเนี่ยควรจะพักผ่อนเยอะๆนะ ฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะเชื่อมที่เกิดขึ้นด้วยอิงโ้ยพี่บอกแล้วไงว่ามันต้องได้ผลนะทีนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะคัณเลพี่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันอีกทีในงานวันเกิดตอนนี้นะแล้วพี่เนี่ยระ่ริ่ม เฮ้ยวัาดีใคร,รคมูนิดอะไรเนี่ยแกเป็นใครอ่ะฉันก็เป็นใครสักคนหนึ่งที่เธอรู้จักไงตอนนี้เนี่ยเธอกำลังนอกงใจสามีเธออยู่ใช่ปะลักฐาเนี่ยอยู่ในมนือแล้วนะแล้วคนที่จะรู้เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมงานครอบครัวแล้วก็สามีพะงไงเด้ยเดี๋ยวๆๆๆอย่าทำแบบนี้นะ,ะฉันว่าเรามาตกลงก่อนดีกว่า แกต้องการอะไรอะ่ะสารภาพทุกอย่างกับบอสนอะอะไรนะฉันจะให้โอกาสเธอเนี่ยจบเรื่องนี้แบบมิเนียกุยอแต่ถ้าเธอไม่ทำคลิปนี้ก็อาจจะเผยแพร่สู่สาธารณะ,ะ,ะก็ได้นะไอ้ไม่ไม่ไม่ไมไมไมยวดเลฉันตกลงก็ได้โทรศัพท์ท่อยู่ไหนเนี่ยพี่บอสฉันนอกใจพี่มันหรอพี่ไฟ แล้วฉันก็คิดว่าพี่น่าจะจับได้อะฉันก็เลยสร้างเลยพี่คิดว่ามันเป็นแค่ของฝันอะพอใจกันหรือ,อยังฉันอะพอใจแต่ไม่รู้ว่าเขาจะพอใจหรือเปล่านะพี่บอสตงบอสเมื่อวานที่นายล้มลงกับพื้นน่ะ ไข่มูเขาโกหกว่านายอะป่วยนะแต่ว่านายไม่รู้ตัวผมป่วยหนักขนาดน่ะใช่แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าไม่อยากให้นายเนี่ยต้องกังวลกับช่วงสุดท้ายของชีวิตก,ก็เลยต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้แล้วที่ฉันต้องโกหกนายเนี่ยก็เพื่อตามแผนของพวกเขาไงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะไหนๆวันนี้ก็วันเกิดของนายเนี่ยฉันมีของขวัญสุดพิเศษจะให้นายด้วยอยู่ในกล่องนี่ไง ชิลาทิลาชิลาิลา,า,าหนูผิดไปแล้วอ่ะพี่ยกโทษให้หนูได้ไหมหนูสัญญานะว่าหนูจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยหยุดพูดได้แล้วนะหลบไปบอกให้หลบไปไงนี่คือเอกสารในการหย่าแล้วก็หลักฐานการฟ้องหย่าทั้งหมดของนายส่วนพวกเธอสองคนเนี่ยคุณตำรวจคะเข้ามาได้เลย จับพวกมันเลยค่ะนี่นี่รักไอ้ตำรวจมาจับพี่ทำไมเนี่ยก็เพราะการที่เอาสิ่งแปลกปลอมใส่ในแก้วให้คนอื่นกินจนหมดสติมันเป็นอาชญากรรมที่ร้ายเลยโอ๊ยแล้วอีกอย่างนะอย่ามาเรียกฉันว่าที่รักอีกออกมาจากคุกก็ช่วยเซนไปย้ายฉันด้วยนี่รักหนูฟังพี่อธิบายก่อนนะเฮ้ยผู้ตำรวจครับปล่อยเขาครับคุณตำรวจปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ย,ยพี่บอลปล่อยมุกหน <c oughs> ูรู้ไหมหนูทำให้มันเกิดปีนี้พี่พิเศษมากเลยนะ ถ้าพี่เลือดเกิดได้เนะี่ยขอไม่เกิดมาเจอผูอ้หญิงเจ้าชู้แบบนูอีกจำมันไปไม่ไ้เลยไม่จะทำกับเธอแบบนีไน้ไม่ได้เลย แ,แอร์กลับมาแล้วเหรอคนนี้แฟนลูกงั้นเหรอใช่ค่ะแม่ชื่อเทนค่ะเทนที่เป็นประธานบริษัท JTP ที่รวยที่สุดในประเทศใช่ไหมถ้างั้นแม่ขอถามเรื่องธุรกิจของเธอหน่อยสิปง ตลอดระยะเวลา25ปีแห่งการต่อสู้ในวงการธุรกิจของผมผมเริ่มมาจากผมขอแค่แอร์อยู่กับผมเนี่ยผมก็พร้อมที่จะดูแลแอ,แอร์ตลอดชีวิตก,กับคุณแม่ ฉลามบุกเห็นว่าคุณชอบดื่มฉลามบุกสู้ไม่หยุดเหมาะกับคนสู้ชีวิตแบบคุณมากเลยเรื่องเมื่อกี้ฉันขอบคุณมากนะที่คุณช่วยฉันนะ่ะนี่ถ้าไม่ได้คุณน่ะฉันก็คงจะต้องไปแต่งงานกับคณที่แน่เลืกให้แน่เลยคะแต่ว่าคุณนี่ก็แสดงเก่งกันแล้วเนี่ยเต้นอัสเนเียนเลยอ๋อก็เพื่อแล้วมันเป็นอาชีพของผมไหครับเออแค่อาชีพในฝัน แล้วหลังจันนี้ไปคุณจะทำอะไรต่อผมก็คงกลับใต้ครับไปเป็นกรรมกรแบบนั้นน่าจะเหมาะผมมากกว่าแล้วคุณจะทิ้งความฝันไปง่ายแบบนี้หรอเอางี้ไหมพอดีว่าฉันพอจะรู้จักบริษัทที่เขาผลิตภาพยนตร์อยูอ่คุณอยากลองมิราเดี๋ยวฉันนัดคุยให้ เราคุณปินเดี๋ยวจะมีคนไปทำงานที่บริษัทเรานะรบกวนให้คุณเป็นธุระให้ทีได้ค่ะคุณแอร์ขอบใจมากอ้าก็นึกว่าใครไอ้บ้านนอกนี่เองกูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ยกูสำคัญกับหนังเรื่องนี้มากถ้ากูไม่พอใจมึงเมื่อไหร่มึงสามารถออกไปได้นะเหมือนคราวที่แล้วไงกระจ